สวัสดีครับ เอฟ ซี สุผู้สุคนครับพี่น้อง บ่ได้พ้อกันโดนครับพี่น้องหลังจากปิดวงแล้วอย่าเฝ้าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ยอดรักอยู่บ้านครับอยู่ห้างสกลนครพี่ละ มื้อวันหยุดวันหยังกะมีเวียกเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง อาชีพธุรกิจในครัวเรือน พากันเฮ็ดก้อนเห็ดครับมื้อนี้หลังจากที่เฮาเฮ็ดมาแล้วเฮาก็นึ่ง นึ่งเสร็จแล้วเฮาก็เอาออกจากเตา เอาออกจากเตาเสร็จแล้วก็ต้องปล่อยให้เย็นครับพี่น้องแล้วก็หยอดเชื้อ พอหยอดเชื้อเสร็จแล้วเฮาก็สิเอาเข้ามาเก็บตรงชั้นวางของนะครับตรงสั้นตรงชั้นวาง ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว สองพัน นะครับพี่น้องพันแรก พันแรกนี่เชื้อมันกำลังเดินครับพี่น้องเนี่ย เชื้อกำลังเดิน ครับตัวนี้พันแรกครับหยอดไปเมื่อ อาทิตย์ก่อนเชื้อกำลังเดินออกจากข้อครับพี่น้องตัวนี้จะตัวนี้จะเป็นเห็ดนางรมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดอันนี้เป็นล็อตที่สองครับ เตาเฮาหนึ่งได้เทอละพันก้อนครับพี่น้องมันเป็นเตา จุได้ทีละหนึ่งพัน เฮาหนึ่งเสร็จแล้วเฮาก็สิเอามา เก็บชั้นวางแบบนี้นะครับ ฟาร์มเฮาตั้งอยู่อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจครับมารับที่ฟาร์มต้องต้องบอกเนิ่นๆนะครับผู้ใดต้องการเห็ดอีหยังเพราะว่าเฮาจะได้แนะนำเพราะว่าเราทำเห็ดตามฤดูกาลช่วงนี้ก็จะเป็นการปั้นเห็ดนางรมครับเพราะว่า เห็ดนางรมสิชอบอากาศแบบนี้ ตัวนี้คือเป็นบรรยากาศภายในโรงโรงบ่มเชื้อครับ จะเป็นโรงบ่มเชื้อโรงบ่มก้อน เดี๋ยวมื้อหน้ายอสิพาไปเบิ่ง วิธีการเอ่อเก็บก้อนเห็ดเข้านึ่ง แล้วก็นึ่งแล้วก็สิพาไปเบิ่งอ่าเขาหยอดเชื้อครับพี่น้องก่อนที่ว่าเฮาสิเอามาเก็บใส่ถ่านแบบนี้ต้องมีการ เฮ็ดอิหยังหลายขั้นตอน ซึ่งบางคนก็ อาจจะคิดว่าเฮ็ดง่ายๆแต่ก็บ่ได้ง่ายเด้อพี่น้องหมดฟืนเทื่อละ หมดฟืนเทื่อละเป็นป่าพู้นเด้อครับพี่น้องหนึ่งก้อนเห็ดเนี่ยแต่ละปีแต่ละปีแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ เฮาบ่ได้ไปทำลายป่าไม้ดอกครับส่วนมาก ฟืนมาที่เฮาเอามาก็สิเป็นไม้ยางครับพี่น้องเป็นไม้ยางที่เพิ่นอ่าโค่นต้นลงแล้วแล้วก็เฮาก็ไปตัดเอาไปฮ้อนเอา แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ตายแล้วเฮาก็ไปตัดแล้วก็มาจุเตาครับ ไม่ได้ไปทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ส่วนมากนี่ล่ะครับเป็นธุรกิจในครัวเรือนที่เฮาเฮ็ดมาโดนแล้วครับพี่น้องเฮ็ดมาโดนแล้ว นี่จะเป็นตัวนี้จะเป็นห้องหยอดเชื้อนะครับ อันนี้จะเป็นห้องหยอดเชื้อ ห้องหยอดเชื้อนี่ก็ต้องทำให้สะอาดต้องมีการลมแอลกอฮอล์เพราะว่าเวลาเฮาสิหยอดเชื้อเห็ดลงก้อนเฮาเนี่ยเฮาต้องเฮ็ดให้มันสะอาดที่สุดครับพี่น้อง
คนหยอด
บ่แม่นของง่ายเด้อพี่น้อง
คนหยอดเชื้อก็ต้องสะอาดด้วยนะ
คนหยอดเชื้อก็ต้องห้ามทาครีมทาน้ำหอมอะไรเด็ดขาด ต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์สั้นแต่ละสั้นนี่สามารถจุได้ หนึ่งพัน ก้อนนะครับเบิ่งพี่น้องว่าเบิ่งจักสั้นพี่น้องว่าบัดนี้แต่ละปีอะโรงนี่มันสิสามารถวนได้อยู่ประมาณสองรอบถึงสามรอบครับพี่น้องเฮาก็สิวนไปเก็บอีกโรงหนึ่งอยู่ฝั่งพุ่นก็เก็บได้ประมาณ แปดพัน เก้าพัน ก้อน
โรงนี้จะบรรจุได้ประมาณหมื่นสอง
ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับโรงนี้ประมาณ หมื่นสองพัน ถ้ามารับเองเฮาก็จะขายที่ก้อนละเจ็ดบาทครับยังบ่ขึ้นเด้พี่น้องยังบ่ขึ้นแต่ว่าถ้าส่ง
จะขึ้นเร็วๆนี้
ถ้าส่งนี่คือก้อนละแปดบาทนะครับก้อนละแปดบาทแต่ว่าเฮาก็ต้องคุยกันก่อนว่าระยะทางไกลไกลส่ำใดเพราะว่าถ้าไกลหลายมันกะค่าน้ำมันมันก็แพงครับพี่น้องก็คือว่าล่ะซุมื้อนี้ไปไสมาไสมันก็ต้องใช้น้ำมันเสื้อที่เฮาบ่มนี่ก็สิใช้เวลาบ่มประมาณหนึ่งเดือนครับถึงจะเอาให้ลูกค้าได้ถ้าเฮาเปิดเองก็ประมาณประมาณยี่สิบกว่าวันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดวันเราก็จะขนเข้าโรงเก็บดอกโรงเก็บดอกเฮาก็มีอีกมีอีกหม่องหนึ่งนะครับนี่เฮาก็กำลังเก็บเก็บก็บ่ได้มีปัญหาครับเรียงไว้จังซี่ล่ะครับพี่น้องเรียงไว้เรียงไว้ตัวใดสูงเฮาก็โยนขึ้นเฮาก็โยนขึ้นไปเลยเฮาปิดฝาเรียบร้อยแล้วโยนขึ้นไปเลยครับโยนขึ้นไปนี่ล่ะครับพี่น้องเมื่อเฮาเก็บไปจังซี่จังซี่ผลออกมาก็สิเต็มฐานแบบนี้ก็รอเวลาแค่นั้นล่ะเฮาก็เก็บผลผลิตได้แล้วพี่น้องเชื่อบ่ว่าปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยกว่าสิเฮ็ดก้อนเห็ดออกมาให้พี่น้องลูกค้าได้แต่ละล็อตแต่ละล็อตนี่โอ้พี่น้องหลายขั้นตอนอีหลีเด้ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เอาขี้เลื่อยมาต้องเอาขี้เลื่อยขึ้นขึ้นลานขึ้นหยังแล้วต้องมีส่วนผสมต้องอัดใส่ถุงต้องมีส่วนผสมอีหยังต่างๆใส่ข้อใส่ฝา แต่ว่าถึงสิหลายขั้นตอนปานใดก็ ก็ต้องเฮ็ดพี่น้องเพราะว่าตัวนี้มันก็เปรียบเสมือนเป็นอาชีพ อาชีพหนึ่งที่ที่เราเฮ็ดมาแต่โดนแล้ว มันก็เป็นอาชีพในครัวเรือนครับ ทุกคนในครัวเรือนเฮ็ดนำกันหมดพี่น้อง เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องก็ก็ญ้อนเฮ็ดก้อนเห็ดเฮ็ดเห็ดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าปิดวงมาแล้วก็ยอดก็เฮ็ดนำอันนี้ละ หลัง คันเฮ็ดคันเฮ็ดเห็ดเสร็จแล้วก็ช่วงเฮ็ดนาก็เฮ็ดนาคือเก่า แล้วก็ช่วงพักเฮ็ดนาก็มีเวลาเราก็มาอัดก้อนเห็ด อัดตามออเดอร์ลูกค้าที่ลูกค้าเขารับ จั่งใดพี่น้อง อ่าผู้ใดสนใจนะครับ เด้อก็ ต้องสั่งจองเข้ามาล่วงหน้า เพราะว่าเราเราบ่เฮ็ดสต็อกไว้ครับเราสิบ่ค่อยเฮ็ดสต็อกไว้ นอกจากว่าลูกค้าเข้ามาถูกช่วงอีหลีจั่งสิได้ก้อนเห็ดนี้ไป ถ้าสมมุติว่าเข้ามาบ่ถูกช่วงถูกจับจองหมดแล้วก็ต้องรอ ต้องรอให้เพิ่นปั้นให้เวลาประมาณหนึ่งเดือนครับพี่น้อง จั่งใดคลิปนี้ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องยอดรักคำผุนร่วมมิตรในเด้อพี่น้องเด้อปิดวงแล้วก็อย่าฟ้าวลืมกันได้อพี่น้องปีหน้านี้ก็รับรองว่า มีเซอร์ไพรส์คือเก่าครับพี่น้อง มีเซอร์ไพรส์คือเก่าสำหรับ อ่าวงคำผุนร่วมมิตร จั่งใดฝากพี่น้องซอยเป็นกำลังใจให้ศิลปิน ให้วงคำผุนร่วมมิตรในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปเฮ็ดเวียกก่อนครับ มาหาพี่น้องพอให้คิดฮอดกัน จั่งใดก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ